สวัสดีครับ พบกับของสวยๆจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์กันเช่นเดิมเลย ก่อนไปรับชมนะฮะฝากพี่ๆกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กำลังใจกันและกันด้วยนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่เพิ่งเข้ามารับชมมารู้จักกันเป็นคลิปแรกก็ฝากนะครับ กดติดตาม Subscribe ช่องไว้ได้เลย กดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาลงคลิปใหม่ๆ ได้รับชมก่อนใครแน่นอนครับ ถ้าชอบชิ้นไหนต้องการสั่งซื้อ 2 ช่องทางด้วยกันนะครับ ช่องทางแรกเพิ่มเพื่อนกันมาที่ Line ID @boonpitak @boonpitak เพิ่มเพื่อนกันมาได้เลย แล้วก็ช่องทางที่ 2 นะครับ 0816289156 โทรเข้ามาสอบถามแล้วก็สั่งซื้อที่การโทรนี้ก็ได้ครับสำหรับวันนี้นะฮะจะมีของชิ้นไหนนะครับที่ถูกใจบ้างไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ แหวนเพชรแถว 6 เม็ดนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำขาวประดับด้วยเพชร 6 เม็ดรวม 1.20 กะรัตหรือตกเม็ดละประมาณ 20 ตังค์นะครับ น้ำหนักรวม 2.17 กรัม ขนาดแหวน 53 ราคาขายสุดคุ้มมากๆ 34,900 บาท งานสวยนะครับ แล้วก็ได้ราคาดี ในส่วนของเพชรเนี่ยได้เพชรขาวแล้วก็เล่นไฟดีนะครับ ส่วนข้างในเนี่ยมีตำหนิบ้างเล็กน้อย โดยรวมสวยแล้วก็มากับตัวเรือนแบบจิวเวลรี่หวานๆนะครับ แล้วก็ใส่ง่ายๆ ใส่ติดนิ้วได้เลยในชีวิตประจำวันครับ แหวนเพชรแถวแบบนี้นะครับ ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งงานคลาสสิกเลย เพราะว่าสามารถที่จะหยิบมาใช้นะครับ ทั้งแบบที่เป็นทางการแล้วก็แบบไม่ทางการนะครับ หยิบมาใช้ในโอกาสใดๆเนี่ยก็เอาอยู่แล้วก็ดูแพงสำหรับวงนี้นะครับ สภาพดีตัวเรือนไม่บุบบี้แล้วก็หน้ากว้างนะครับกำลังสวยแบบนี้เลย พี่ๆหลายท่านนะครับ ชอบงานแหวนเพชรแถว แล้วก็วงนี้นะครับ ความน่าซื้อนอกจากราคาที่คุ้มแล้วนะครับ ก็คือดีไซน์เนี่ยดีไซน์สวยใส่แล้วจะค่อนข้างที่จะเต็มหน้านิ้วแล้วก็ครอบตรงในส่วนนิ้วเนี่ยได้พอดิบพอดี งานดีแบบนี้น่า CF จริงๆนะครับ สร้อยคอห่วงเพชร สายสร้อยนะครับจะเป็นทองคำขาวอิตาลี 75% แล้วก็ในส่วนของตัวขั้วนะครับจะเป็นทองคำ 75% ประดับด้วยเพชร 78 เม็ดรวม 1.04 กะรัตน้ำหนักรวม 0.57 กรัม ความยาวสร้อย 20.5 นิ้ว ราคาขายสุดคุ้มมากๆ 69,900 บาท คุ้มถูกนะครับ แล้วก็ราคาดีจริงๆเลย สายสร้อยนะครับ สายสร้อยสวยอีกด้วย สายสร้อยเขาจะเป็นทองคำขาวอิตาลีนะครับ ซึ่งทำลวดลายออกมาได้ดูวิ้งวิ้งนะครับ แล้วก็เล่นแสงไฟมากๆเลย ในส่วนของขั้วนะครับ ขั้วเนี่ยจะประดับด้วยเพชรขาวแล้วก็เล่นไฟดีตำหนิน้อยนะครับ ขนาดหน้ากว้างเนี่ยกำลังสวยแล้วก็ใช้งานแบบใส่ได้บ่อยๆเลยสำหรับสายสร้อยคอชิ้นนี้นะครับ ถ้าพี่ๆนะครับมีจี้บูชาจี้พระกรอบเพชรอยู่แล้ว ชิ้นนี้เนี่ยตอบโจทย์แล้วก็น่ามีไว้จริงๆเลย สายสร้อยคอที่เป็นห่วงเพชรทำเป็นสีขาวแบบนี้หายากนะครับ CF ได้เลยครับ เข็มกลัดดอกไม้ประดับมุกงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ประดับเกสรด้วยมุกอโกย่าขนาดประมาณ 7.6 มิล ประดับเพชร 73 เม็ด รวมประมาณ 60 ตังค์นะครับ น้ำหนักรวม 5.66 กรัม หน้ากว้างเนี่ยอยู่ที่ 2.1 คูณ 2.9 เซนติเมตร ราคาขาย 25,000 บาท ดอกไม้ช่อนี้น่ารักนะครับ แล้วก็กลัดในโอกาสใดๆ ชุดใดๆ แล้วแต่เนี่ยก็จะทำให้เสริมความน่ารักเสริมเสน่ห์ได้ไม่น้อยเลย ชิ้นงานเป็นของเก่านะครับ แล้วก็อยู่ในสภาพที่ดี ตัวดอกไม้เนี่ยเหมือนดอกไม้จริงๆเลย กลีบแล้วก็ในส่วนของใบเนี่ยอ่อนช้อยดีครับ ตัวเพชรเม็ดเล็กๆที่ประดับขาวเล่นไฟระยิบระยับดี แล้วก็ขนาดกำลังสวยนะครับ เข็มกลัดแบบนี้เหมาะมากๆกับการกลัดกับชุดแจ็คเก็ตใส่ทำงานเนี่ยดูดีแล้วก็น่ารักมากๆแน่นอนครับ แหวนเพชรซีกฉัตรงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ประดับด้วยเพชรซีกนะครับ แบบรองซับ น้ำหนักรวม 4.43 กรัม ขนาดแหวน 53 ราคาขาย 12,900 บาท งานเก่าแท้ๆเลยสำหรับตัวแหวนเพชรซีกวงนี้นะครับ งานมาในสภาพเดิมๆนะครับ แล้วก็ ตัวเรือนดีมีความละเอียดในเรือนพุ่มด้านบน พี่ๆดูที่ตัวพุ่มนะครับ จะเห็นความชัดเจนเลย ฝีมือช่างเก่าเนี่ยดีนะครับ เขาจะเน้นความละเอียดนะครับ แล้วก็ในส่วนเพชรซีกแบบรองซับเนี่ยเรียงชิดแน่นดี แล้วก็เล่นไฟดี ส่วนตัวสภาพโดยรวมนะครับ สภาพดีก้านแหวนไม่บุบบี้นะครับ แล้วก็ หน้ากว้างเนี่ยก็กำลังสวยสำหรับพี่ๆนะครับที่ชอบงานเพชรซีกอยู่แล้วชอบสะสมนะครับงานเก่าชิ้นนี้เนี่ยเก่ามากแต่ว่าพร้อมใช้งานสะสมได้เลยครับหน้ากว้างเวลาใส่ขึ้นหน้านิ้วได้หน้ากว้างกำลังสวยแบบนี้เลยเห็นไหมฮะก็พอดิบพอดีและค่อนข้างเห็นชัดแบบนี้วงไม่เล็กจิ๋วนะครับวงขนาดค่อนข้างไปในทางเห็นชัดก็คือ สำหรับพี่ๆนะครับที่นิ้วเล็กเนี่ยต้องคิดว่าใส่เต็มมากๆชิ้นนี้เป็นงานเก่ามีเสน่ห์อยู่ในสภาพที่ดี CF เลยครับ สร้อยคอตุ้งติ้งใบโพ3สีนะครับสายสร้อยจะเป็นทองคำ 95% นะครับแล้วก็ในส่วนจี้เนี่ยจะเป็นทองคำ 75% ประดับด้วยทับทิมมรกตแล้วก็เพชรซีกแบบรองซับน้ำหนักรวม 30.51 กรัมนะครับความยาวสร้อย 17 นิ้วสามารถปรับลดได้เป็น 16 นิ้วราคาขาย 85,500 บาทงานสวยแล้วก็หวานมากๆเลยนะครับชิ้นงานเนี่ยน่าซื้อมากๆสายสร้อยเปอร์เซ็นต์ดีนะครับใช้ทองสูงทอง 95% สำหรับตัวสายนะครับแล้วก็ในส่วนจี้น่ารักมากเขาจะทำเป็นใบโพแล้วก็จะประดับด้วยทับทิมกับมรกตในส่วนขั้วด้านบนจะประดับด้วยเพชรซี่อีกทีหนึ่งลงตัวมากๆเลยนะครับแล้วก็เป็นตุ้งติ้งใบโพ10 ช่อซึ่งหายากนะครับสำหรับตัว10 ช่อเนี่ยพี่ๆที่ชอบงานทองนะครับหรือชอบใส่ชุดไทยมีโอกาสใส่ผ้าซิ่นนะครับชิ้นนี้เนี่ยอยากให้มีไว้จริงๆเห็นไหมฮะขึ้นคอน่ารักที่สุดเลยชิ้นนี้นะครับโดดเด่นและไม่น้อยหน้าใครแน่นอนสำหรับพี่ๆที่รักงานทองลายดีๆ CF เลยครับ แหวนพญานาคนพรัตน์นะครับตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ประดับด้วยนพรัตน์และเพชร 1 เม็ดขนาดประมาณ 10 ตังค์นะครับน้ำหนักรวม 9.66 กรัมขนาดแหวน 59 ราคาขายเพียง 29,900 บาท น่าซื้อมากๆเลยนะครับพี่ๆที่ศรัทธาแล้วก็บูชาองค์พญานาคอยู่แล้วนะครับวงนี้ไม่อยากให้พลาดเลยนานๆได้มาทีสำหรับแหวนพญานาคซึ่ง ไม่ทองไม่เยอะจนเกินไปนะครับแล้วก็ราคาเบาน่าซื้อน่ามีไว้ติดตัวมากๆเลยครับสภาพดีนะครับแล้วก็องค์พญานาคเนี่ยจะถูกประดับด้วยนพรัตน์นะครับซึ่งเป็นอัญมณีมงคลทั้ง9ประการในส่วนของเพชรเม็ดละ10ตังขาวเล่นไฟดีหน้ากว้างกำลังสวยดูแบบ ใส่ได้บ่อยๆนะครับ แล้วก็ใส่ติดนิ้วได้เลย ช่วยให้เรานะครับมีความเชื่อมั่น แล้วก็มีความเชื่อว่าองค์พญานาคเนี่ยจะช่วยบันดาลทรัพย์สิน แล้วก็โชคลาภเงินทองต่างๆให้กับเราครับสำหรับพี่ๆนะครับ ท่านใดที่อาจจะกำลังมองหาแหวนพญานาคสักองค์หนึ่งนะครับ ในราคาไม่สูงจนเกินไป CF ได้เลยนะครับ แหวนดอกไม้ทับทิมสยามประดับเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ประดับด้วยทับทิมสยามนะครับ แล้วก็เพชร 18 เม็ดรวม 13 ตัง น้ำหนักรวม 3.89 กรัม ขนาดแหวน 52.5 ราคาขายเพียง 13,900 บาท ถูกมากๆเลยนะครับ แล้วก็หวานมาก ชิ้นงานน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับ ใช้งานกันได้บ่อยๆเลย สภาพของตัวเรือนสภาพดีครับ ด้านบนเนี่ยจะทำเป็นดอกไม้นะครับ แล้วก็ในส่วนกลีบประดับด้วยเพชรเม็ดเล็กๆ ขาวแล้วก็เล่นไฟดี เกสรจะถูกตัดสีด้วยทับทิมสยาม สวยงามแล้วก็ใช้งานได้จริงครับ ขนาดหน้ากว้างกำลังสวยแบบนี้เลย สำหรับพี่ๆนะครับที่ชอบงานทับทิมอยู่แล้ว โดยเฉพาะงานทับทิมสยามเนี่ยวงนี้น่าจะถูกอกถูกใจในหลายๆท่านเลยนะครับ เพราะว่าได้ตัวเรือนซึ่งหวานๆดูน่ารักดีนะครับ แล้วก็2ได้แบบราคาเบาๆ ใช้งานกันได้แบบง่ายๆเลยครับ พี่ๆที่มองหาซื้ออยู่ CF ได้เลยนะครับ แหวนเขียวส่องดิบประดับเพชรงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองเคงานเก่า ประดับด้วยเขียวส่องจันดิบนะครับ แล้วก็ประดับเพชร 4 เม็ดรวมประมาณ 6 ตัง น้ำหนักรวม 4.01 กรัม ขนาดแหวน 55 ราคาขายเพียง 14,500 บาท วงนี้นะครับเป็นงานเก่าแท้ๆเลย แล้วก็เจ้าของเดิมเนี่ยบอกว่า พลอยนะครับที่เขาคัดมาใส่เนี่ยก็คือพลอยดีมากๆ และเป็นพลอยดิบ ซึ่งอย่างที่พี่ๆเห็นเลยครับ เป็นเขียวส่องจันทร์ใสมากๆเลยประกายดีนะครับ แล้วก็จะเป็นสีเขียวแกมเหลืองสวยงามจริงๆ สีแบบนี้หายากครับ แล้วก็ประดับด้วยในส่วนของเพชรเม็ดเล็กๆนะครับ ก็ตามสไตล์ของงานแหวนแถวเก่า สำหรับพี่ๆที่รักงานเก่า ชื่นชอบงานเก่า หรือสะสมงานพลอยดิบนะครับ วงนี้อยากให้มีไว้จริงๆ ตัวสภาพนะครับก็คือเป็น แหวนงานเก่าซึ่งอยู่ในสภาพที่ดี สภาพเดิมๆเลยนะครับ หน้ากว้างกำลังสวย ในส่วนของเขียวส่องเนี่ยอยากให้พี่ๆพิจารณาเลยว่าประกายของเขาเนี่ยถึงแม้จะเป็นพลอยดิบ แต่น้ำแล้วก็ไฟดีจริงๆ CF ได้เลยครับ เข็มกลัดกุ้งเพชรงานเก่าชิ้นนี้นะคะเป็นงานสะสมส่วนตัวของต้นเลยนะฮะซึ่งก็คืออยากส่งต่อแล้วก็แบ่งปันให้กับพี่ๆนะครับที่รักแล้วก็ชื่นชอบในของเก่านะครับตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% จะประดับด้วยทับทิมแล้วก็จะเป็นคริสตัลสีเขียวนะครับประดับด้วยเพชร118 เม็ดรวม 90 ตังค์น้ำหนักรวม 15.01 กรัมหน้ากว้าง 3.5 คูณ 4.9 เซนติเมตรราคาขาย 58,900 บาท ขยับได้พี่ๆดูสิเป็นงานกลนะครับของเก่าเนี่ยทำออกมาดีจริงๆเลยส่วนหางนะครับดิ้นได้เหมือนกุ้งจริงๆเลยแล้วก็ในส่วนก้ามเนี่ยก็ขยับได้เพชรนะฮะที่ประดับขาวแล้วก็เล่นไฟดีตำหนิน้อยนะครับในส่วนลำตัวเนี่ยอย่างที่อธิบายไปนะครับสีเขียวเนี่ยจะเป็นคริสตัลสีเขียวนะครับสีสวยเป็นแบบฉบับของเก่าเลยนะก็ในส่วนของตากุ้งเนี่ยจะประดับด้วยทับทิมขนาดกำลังดีกลัดกับชุดใดๆรับรองเลยว่าเด่นสะดุดตาจนคนทักแน่นอน
พี่ๆทุกท่านจากใจเลยนะครับที่เมตตาแล้วก็สนับสนุนร้านเพชรทองบุญพิทักษ์ด้วยดีตลอดมาในทุกๆช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ การ CF สั่งซื้อผ่านทางออนไลน์ไม่ว่าจะจากทางบ้านแล้วก็พี่ๆที่มาเยี่ยมชมเลือกซื้อสินค้ากันที่หน้าร้านร้านของเรานะครับตั้งอยู่ที่ห้าง JJ MALL ชั้น 1 ห้อง F20 เปิดเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่ บ่ายโมงครึ่ง นะครับถึง 5:30 น.วันเสาร์อาทิตย์ถ้าสะดวกว่างเรียนเชิญมาพบปะพูดคุยกันที่หน้าร้านได้เลยครับวันนี้นะครับขอลาไปก่อนเรามาพบกับของสวยๆจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์กันอีกทีแล้วพบกันนะครับบ๊ายบาย